THE STATES TIMES Story เรื่องจริงฟังเพลิน โดยหยก The States Times สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ คุณอยู่กับหยก The States Times และนี่คือ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินครับ ความเชื่อนะครับเรื่องผีสางเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับการดูดวงโชคชะตาต่างๆโดยเฉพาะเรื่องราวของ คาถาอาคม เป็นของคู่บ้านคู่เมืองประเทศเรานั้น มายาวนานมากนะครับ อย่างเวทมนต์คาถาที่ถูกนำมาใช้ทางด้านดีใช้ในการป้องกันตัวใช้ในการประกอบยา เขาเรียกว่าประกอบการปรุงยารักษาโรคการใช้อาคมประกอบการไล่ภูตผีปีศาจนะครับโดยใช้หวายเสก นะครับโดยใช้ อุปกรณ์ต่างๆอันนี้มีบันทึกไว้นะครับในจดหมายเหตุลาลูแบร์ในสมัยอยุธยาด้วยนะครับการอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาเพื่อปลุกขวัญกำลังใจทหารนะครับการทำพิธีตัดไม้ข่มนามก่อนออกรบหรือการทำพิธีอาพาธพินาศเพื่อ ไล่โรคร้ายนะครับในสมัย รัตนโกสินทร์เราก็มีสมัยรัชกาลที่2อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ที่สำคัญนะครับก็คือทำให้ บ้านเมืองนั้นสงบสุขร่มเย็นเพื่อปากท้องเพื่อการอยู่อย่างมีความสุขของประชาชนนั่นเองนะครับอย่างเช่นเรื่องราวทางการเกษตรอย่างเงี้ยนะครับก็มีการขอฝนเมื่อฝนแล้ง ก็ต้องทำการขอฝนนะครับ จากบันทึกคำให้การของชาวกรุงเก่าครับนะครับระบุว่าในสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชนะครับในสมัย อยุธยานะครับช่วงนั้นเกิดภาวะฝนแล้งนะครับชาวบ้านทำนาไม่ได้ผล ก็เชื่อกันว่าเทวดาเบื้องบนเป็นเหตุ นะครับทำให้เกิดฝนแล้ง พระองค์ก็เลยมีรับสั่งให้พระเถระชั้นผู้ใหญ่สองรูปเนี่ยนะครับเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมเพื่อแก้ไข ซึ่งในบันทึกนะครับของคำให้การของชาวกรุงเก่าเนี่ยนะครับ ก็ระบุว่ามีฝนตกลงมาจริงๆหรืออย่างเมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงนะครับพิธีอาพาธพินาศ ในสมัยรัชกาลที่2ในขณะนั้นเรามีโรคห่า เกิดขึ้น นะครับในบ้านเมืองเรา นะครับก็ฝนไม่ตกด้วยแม้ในแม่น้ำคลองก็ไม่สามารถจะบริโภคได้นะครับเป็นต้นเหตุของการเกิด โรคอหิวาตกโรคหรือโรคหาที่เกิดขึ้นในเวลานั้น พิธีสำคัญก็คือการอัญเชิญพระแก้วมรกตนั้นออกจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมราชวัง แล้วก็ ตั้งขบวนแห่แล้วก็มีการสวดอาพาธพินาศโดยพระเถระชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็แห่รอบเมือง จากบันทึกเขาว่ากันว่าหลังจากนั้นเองนะครับก็มีฝนตกลงมาห่าใหญ่ แล้วก็ล้างคำว่าห่าใหญ่ใช่ไหมใช้คำนี้อีกแล้วแล้วก็ล้างเอาความสกปรกนั้นออกไปจาก เมือง หลวงของเราออกไปจากรัตนโกสินทร์ แล้วโรคห่าก็หายไปในช่วงระยะเวลานั้น อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับโดยใช้อาคมที่เรียกว่าอาคมฝั่ง ขาว นะครับเป็น สิ่งที่ดีนะครับเป็น อาคมเพื่อ นะครับให้เราสามารถอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข แต่เมื่อมีด้านดี ก็ต้องมีด้านไม่ดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อย่างที่เราเรียกกันว่า คุณไสยหรือว่ามนต์ดำ นะครับซึ่งพวกนี้นำมาใช้ในด้านร้ายนะครับเช่น การสาปแช่งกัน การฝังรูปฝังรอย การทำเสน่ห์ยาแฝด การทำยาสั่ง ตะกี้มีรักษาโรคใช่ไหมอันนี้เอายาสั่งให้ตาย ซึ่ง ก็เกิดผลตามมานะครับไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง หนักที่สุดก็ ตาย นะครับด้วยเหตุนี้ นะครับมันเป็นที่มาผมต้องเล่าเท้าความนะฮะมันเป็นที่มาที่เกิดกรมหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า กรมแพทยา ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาคม นะครับรักษาโรคที่เกิดขึ้นจากอาคมหรือว่ามนต์ดำทั้งหลาย แล้วก็เป็นตุลาการนะเป็นผู้พิพากษาด้วยในการไต่สวนคดีที่เกี่ยวข้องกับการใช้คุณไสยยาสั่งต่างๆโดยเขาเรียกกันว่า ศาลหรือว่าตุลาการกรมแพทยา นะครับซึ่ง มีการอ้างกันว่ามีกรมนี้มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรมแล้วนะครับตั้งแต่อยุธยาแล้ว แต่ว่าจะมีมาตั้งแต่สมัยนั้นไหมเนี่ยนะครับข้อมูล ไม่ได้ระบุขนาดนั้นแต่ว่ามีข้อมูลในพระธรรมนูญที่รวบรวมการประทับฟ้องต่างๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายตราสามดวงนะครับซึ่งตราขึ้นนะครับในสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับเมื่อพ.ศ. 2165 มีการระบุถึง การฟ้องร้องกันด้วย เรื่องไสยศาสตร์ แล้วก็มีกฎหมายเนี่ยสำหรับรองรับเมื่อมีกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นด้วย นะครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยา แล้วก็มีต่อเนื่องกันมาในสมัยรัตนโกสินทร์ แต่ว่า มาถูกลดบทบาทลงเรื่อยๆนะครับกรมแพทยานั้นก็ถูกลดบทบาทลง ตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่1รัชกาลที่2มาจนถึงรัชกาลที่3ก็ถูกลดลงมาเรื่อยๆนะครับจากที่เป็นกรมใหญ่ นะครับมีสิทธิ์ตัดสินอะไรเยอะแยะมากมายก็เริ่มลดลงจนมาถึงสมัยรัชกาลที่3แล้วก็มา ถูกยุบ นะครับในสมัยรัชกาลที่5เพราะว่าในสมัยรัชกาลที่5นั้นมีการปฏิรูปหลายอย่างเกิดขึ้นในแผ่นดินนะครับซึ่งกรมแพทยาเนี่ยถูกมองว่าล้าหลังไม่ทันสมัยนะครับ แต่ เมื่อกรมนี้ ใกล้จะถูกยุบ นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าลดบทบาทลงไปเนี่ยก็กลับมีคดีที่น่าสนใจ เกิดขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ 5 ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับ ซึ่งในรัชสมัยของพระองค์นั้น เป็นเหตุการณ์ที่ น่าตื่นเต้นตกใจและเป็นคดีใหญ่ นะครับ เป็นคดีที่เกิดขึ้นก่อนการปฏิรูปที่บันทึกไว้นะครับ เป็นระดับการลอบปลงพระชนม์พระราชวงศ์ชั้นสูง นะครับแต่สุดท้าย คดีนี้แหละนะครับก็เป็นคดีด้านอาคมที่ ไม่เกิดผลอะไรแล้วก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เมื่อปฏิรูปประเทศแล้วเนี่ยนะครับ กรมแพทยา และก็ศาลตุลาการแพทยานั้น ถูกยุบลงไป แต่ว่าใครจะไปรู้นะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไม่จริงแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ถูกยุบก็เป็นไปได้เนาะ เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ ในพ.ศ. 2419 นะครับ มีคนคิดที่จะใช้อาคมคุณไสยนะครับทำร้าย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลา กรมพระยาบำราบปรปักษ์นะครับต้นสกุลมาลากุลนะครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยท่านเป็นผู้สำเร็จราชการในพระราชสำนัก โดย ไอ้เจ้าจอมขมังเวทคนนี้นะครับจอมขมังเวทนะครับเจ้าอาคมคนนี้ ชื่อว่าเกต ศีรษะเนี่ยฮะ ส่วนในเกตเนี่ยจะก่อเหตุด้วยความขุ่นเคือง อะไรกับ กรมพระยาบำราบปรปักษ์นั้นไม่ทราบได้เพราะว่าไม่ปรากฏในบันทึก เพราะว่าเป็นขั้นพยายามยังไม่ถึงขั้นลงมือก็โดนจับซะแล้วนะครับ แล้วก็ถูกขังคุก เพื่อรอการไต่สวน แต่เมื่อขังคุก ความอาฆาตมาตร้ายมันชัดขึ้นเพราะว่า มันไม่ได้มีความสำนึกอะไรนะครับก็ยังคงเดินหน้าปั้นหุ่น รูปของสมเด็จกรมพระยาบำราบปรปักษ์ นะครับ เสกเป่าสาปแช่งด้วยมนต์ดำทั้งหลายเพื่อหวังจะฆ่าพระองค์ด้วยอาคมร้าย แล้วก็ได้รับเสียงเชียร์จากคนโทษร่วมคุกอื่นๆที่อยู่ในนั้นด้วยเอาเลยเชียร์เต็มที่ อาฆาตมาตร้ายเห็นไหมฮะ ซึ่งคดีนี้ นะครับได้ถูกนำความขึ้นกราบบังคมทูลในหลวงรัชกาลที่5นะครับซึ่งพระองค์นั้นทรงวิตกห่วงใยในความปลอดภัยของสมเด็จกรมพระยาบำราบปรปักษ์มากนะครับ ก็เลยมีพระราชเลขานะครับถึงพระมหามนตรีนะครับอ่ำอมรานนท์นะครับมีความว่าอย่างนี้ว่า ถึงพระยามหามนตรี ด้วยอ้ายเกตที่ไปจำไว้ณคุกนั้น กลับทำเล่ห์กลเวทมนต์ปั้นรูปสมเด็จ เสกเป่าต่างๆนั้น ได้สั่งให้พระพิเรนให้ไปชำระเอาความได้ในเวลาพรุ่งนี้ แต่อ้ายคนนี้เห็นจะต้องตายเสียหรืออย่างไรให้สูญเสียทีเดียว ถ้ายังอยู่ ก็จะเป็นข้อพยาบาทสมเด็จต่อไป ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แต่บัดนี้ความวิตกนัก ด้วยเกิดความขึ้นดังนี้ ไม่รู้ว่าพ่อแม่พวกพ้องมันจะคิดร้ายอย่างไรกับสมเด็จ ถ้ามีเหตุการณ์สมเด็จเป็นอย่างไร ลงแลข้าก็เหมือนแขนขาดตาบอดเป็นสิ้นตัว คือสมเด็จกรมพระยาบำราบปรปักษ์นั้นท่านมีความสำคัญเพราะว่าท่านเป็นผู้สำเร็จ ราชการในพระราชวังก็ดูแล เขาเรียกว่าดูแลพระญาติทั้งหมด ดูแลเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ พระมหาราชวังนะครับดูแลความเรียบร้อย นะครับก็ทำให้พระราชวงศ์นั้น คงอยู่ นะครับซึ่งนี่คือสิ่งที่สำคัญ นะครับทีนี้ ก็มีคำต่อเนื่องออกมานะครับในพระราชเลขานะครับซึ่งผมก็ว่าอย่างนี้ว่า มอบหมายให้นะครับให้พระยามนตรี คิดอ่านรักษาสมเด็จ ในเวลานี้อย่าให้มีอันตรายได้ แล้วให้ไปพร้อมด้วยพระพิเรนทรเทพ ชำระเอาต้นเหตุความคิดให้สิ้นเชิง ให้ได้เร็วในพรุ่งนี้มะรืนนี้ จะได้ให้พระยามหามนตรีมาเฝ้าท่าน วางการไว้ในเวลาค่ำวันนี้ให้เรียบร้อย ถ้ามีเหตุภายนอก พระยามหามนตรีจะต้องเป็นโทษก็คือจัดการให้เรียบร้อยนะไม่งั้น มีความผิดในฐานที่ละเลย นะ157 <laughs> วันนี้นะนี่157นอกจากนี้ครับ ความเป็นห่วงนะครับของล้นเกล้า รัชกาลที่5พระพุทธเจ้าหลวงเนี่ยนะครับยังทรงมี พระราชหัตถเลขาเนี่ยไปถึงสมเด็จกรมพระยาบำราบปรปักษ์ด้วยนะครับโดยมีความว่าอย่างนี้ครับ ทูลท่านให้ทราบ ด้วยไอ้คนนี้มันยังคิดการทำร้ายอยู่เสมอ เห็นจะเอาไว้ไม่ได้ต้องตายเสีย ได้สั่งให้พระยามหามนตรีกับพระพิเรนไปชำระความเอาความจริงให้ได้ในพรุ่งนี้ แต่หม่อมฉันมีความวิตกที่พระองค์ท่านมากนัก ด้วยมันคิดร้ายด้วยเวทมนต์ไม่สำเร็จจะเล่นตรงๆได้สั่งพระยามหามนตรีให้มาคิดระแวดระวัง แต่การภายในสำคัญมากนักขอให้ท่านรักษาพระองค์ให้จงมาก สมเด็จกรมพระยาบำราบปรปักษ์นั้นเป็น ต้องบอกว่าเป็นอา เป็นพระญาติผู้ใหญ่ นะฮะ เป็นพระญาติผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็สำคัญก็คือว่า พอเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องรักษาไว้ให้ดี นะครับประมาณอย่างนั้นนะฮะก็เป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ ในเหตุการณ์นี้ นะครับแม้ว่าทั้งล้นเกล้ารัชกาลที่5และสมเด็จกรมพระยาบำราบปรปักษ์นั้นนะครับทรงมีพระราชอำนาจ ที่จะสั่งประหารชีวิตไอ้เจ้าเกตเนี่ย นะครับ ได้เลย นะครับว่าในเกตเนี่ยสมควรตายเพราะอาฆาตมาตร้ายขนาดนี้พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อจะปลงพระชน นะฮะเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ให้ได้ แต่ในที่สุดครับแต่ในที่สุด ร.5 ท่านก็มี พระราชวินิจฉัยคดีนี้ ออกมาอย่าง พลิกเลย มีความกังวลอยากให้มันตายแต่สุดท้ายก็พลิกครับ ไม่ตาย แล้วก็ทรงวินิจฉัยคดีนี้ไว้ว่าแบบนี้ครับ ซึ่งอ้ายเกต คบคิดกับอ้ายขุนคนโทษด้วยกัน ปั้นรูปสมเด็จ กระหม่อมฉันให้ไอ้ซับไอ้ขำ เอาไปฝังป่าช้าทำเวทมนต์ต่างๆดังนี้ ไอ้เกตไอ้ขุนไอ้ซับไอ้ขำ ทาสผู้รู้เห็นมีความผิด ให้เคี่ยนไอ้เกตไอ้ขุนคนละ60ที แล้วจำคุกให้มั่น อย่าให้เที่ยวไปมาได้ และให้เคี่ยนไอ้ซับไอ้ขำคนละ30ทีเอาตัวจำคุกไว้ปีหนึ่งจึงพ้นโทษ โดยรวม ไม่ตายสักคนหนึ่ง นะครับแล้วก็ดูอาการแล้วก็ปล่อย1ปีก็ปล่อยไปส่วนไอ้เกตไอ้ขุนนั้นยังไม่ได้ระบุนะครับแต่ว่าอย่าให้ไปเที่ยวมาเที่ยวไปได้นะครับก็มีการควบคุมละนะฮะส่วนญาติพี่น้องนั้นไม่ได้พูดถึงนะครับแล้วก็น่าจะ มองแล้วนะครับ อันเนี้ย ไม่ใช่โทษที่หนัก นะครับทั้งที่เป็นโทษที่อาฆาตมาตร้ายเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง แล้วก็สุดท้ายเนี่ย จอมขมังเวทแล้วก็ทีมงานเนี่ยรอดทุกคน เพราะว่าไอ้มนตราอาคมไสยเวทอะไรเนี่ยนะฮะ ที่สาปแช่งเนี่ย ไม่เป็นผลจริงไม่สามารถทำอะไร สมเด็จกรมพระยาบำราบปรปักษ์ได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเพลินๆใน THE STATES TIMES Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมนะครับ แหม ฟังแบบนี้นะฮะก็มาปัจจุบันเรื่องราว ของเวทมนต์อาคมต่างๆก็คงจะต้องฟังหูไว้หูนะครับ ความเชื่อนั้นก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลกันแล้วกันนะครับผมขออนุญาตไม่ก้าวล่วงแต่นี่คือเกร็ดในประวัติศาสตร์ที่นำมาเล่าให้ฟังทั้งกรมแพทยาและการ คิดจะใช้อาคมลอบปลงพระชนเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงในสยามประเทศแห่งนี้ครับ THE STATES TIMES Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมนะครับหยก THE STATES TIMES ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีพบกันใหม่ใน EP หน้าครับไปแล้วครับ
The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลิน โดยหยก The States Times